โอ้ยเมีย เส้นเบิดปี โอ้ยพี่น้องมาคือหลายแท้ เดี๋ยวให้ยับไปเบิ้งใกล้ๆเบิ้งกันนะมันคือเป็นสั้นเป็นลืบดีแถวเวทีก็ได้ อุปาดหลายอยู่เจ้าเนาะ เอาขอเสียงพี่น้องขอนแก่นอำเภอสีชมพูแน่แล้ว โอ้ยเอายับเอากัดอีแม่คอยปาดเหมือนคนมันหลายหรือว่าทีมันแคบบาดนี่ ทีมันแคบ ห่วย ง่ายเสร็จเล่นเด้อง่ายรัดข้าออกไปข้างนอกซะเป็นหยังบาดนี่ โอ้โหจักตีคนโมมีหมองนั่งหัน เอาเพิ่นมาหาอยากหากิน เอาหาอยากหากินกับสู่กันต่อไปเป็นกำลังแรงใจเอาทำบุญน้ำกันเด้อแม่เด้อเอาทำบุญน้ำกันมื้อนี้สาธุนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นเด้อแม่เด้อ ตื่นขึ้นมาก็ให้เงินหมื่นหาย ให้เงินแสนเงินล้านมาแทนยับเอากันที่มันแคบ บ่แม่นหยังดอกไอ้แจ็คบอลำสิสีตั้งมองใดให้คอยเว้าเด้อจอดนี่ฟังนี่คอยเห็นนี่สองสามมองนี่เอาผ้าใบสีน้ำเงินมาปูพื้นบักไงบาดนี่ก้อนหินมาเต่งทับตึ๊บลงไปปาดคอยกะว่าอยู่ห้วยอันฝนห้ำเพิ่นเอาเข่ามาตากบ่คอยว่า ตอนแรกคอยกะละว่าเอาฝนห้ำเพิ่นกะบ่ฮู้จักสันติว่ามันเพิ่นมาเล่นหมอลำมือนี่ เอาหยับเอากันอีแม่คอยเอาขอบบุญขอบคุณเด้อ เอาอีแม่เอ้ยก็สิมาขึ้นมาทั้งเวทีได้ ปวดท้องกับปวดท้องคอยสิไปบาดนี้คอยไปถามข้าเจ้าละพ่อไง ห้องน้ำอยู่ทั้งใดเจ้าตรงไปโลดเด้อย่ายเจ้าตรงไปเรื่อยๆเจ้าเห็นโลดพะนะ คอยกระตรงไปตรงไปตรงไปซะแล้วล่ะฮอดสไลเดอร์แล้วก็แล้วฮอดมองไฟหมุนติ้วดิวติ้วดิวแล้วก็แล้ว คอยบ่เห็นห้องน้ำจ้า เจืออีแม่คอย ซึ่งสูทั้งปวดท้องบาดนี่คอยย่างกลับขึ้นมาพอตู้อันนี้นี่ต้องตัวคอยคักคักต้องอยู่หมองหันกลับขึ้นมาอยู่หมองเก่าอีหลีอีแม่คอย เบื้องการแต่งตัวว่าเสือเอาเสือเข่าในใส่รองเท้าขัดมันแต่งตัวคือกันนั่นล่ะก็เอาปอพอล่อแต่ว่าข่อยเบิ่งคักๆไปได้แท้มันเป็นคนบ่พ่อ เอา ไม่หยังบาทนี่ ไม่หยังอีกบาทนี่
เศร้าแน่เศร้าแน่
เป็นจังได พองไม่บ่ดัง
เศร้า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 หนีหนีหนี
จะใส่คอยนี้เจ้าขึ้นมาหยังให้คอยถามเจ้าดู
อ้าวมันได้เวลาล่ำแล้วข่อยกะสิมาล่ำมันตัว
ช่วงนี้มันเป็นช่วงตลกพี่น้องถามเบิ้งตลกนี่จะสิฟ้าวขึ้นมาล่ำได้จังได
ตลกกะสร้างแล้วตลกยังบ่มีคนหัวขวนเจ้าจักเม็ดเนี่ยข่อยยืนเบิ่งตั้งดนอยู่เนี่ยนี่ข่อยสิล่ำข่อยสิล่ำนิทานแบบโบราณให้พี่น้องฟังเนี่ย
เจ้าสิล่ำเรื่องไหน
โคโลนางวัว
เอาพักกันเปลี่ยนจะเหิงบาทนี่
เปลี่ยนบางหนึ่งหันเจ้าข้าแต่เบา
โอ้ อาจจะเปลี่ยนเรื่องก็บ่บอกกูเพราะข้ามมาสุดซุ่มนี่แต่เนาะบาดนี้เนาะ เบิ่งดูกูสิพากันเล่นจังได
มองเห็นสายลมคอนตอนนี้ถึงฤดูกาลอากาศร้อนลมเป่าสนสะเหลาแม่นงเยาพระนางเยี่ยมอวยนาพระเนยายลวงดัน สายผู้กันแกนก้อนแม่คิวกองท้องสิงสายสปริงมาเขียนขาดจริงก็เลยได้ แค่สบายมาของท้องประกามงามครั้งเสด็จจากเวียงวังป่านวัดทศชาติสร้างยามยายเกือนสนาม ยิ้มแล้วยามยามอวยลงคุลี พระหัตถ์สีทั้งสองของปะกายก็เลยยา
โอ้เสียงดีอยู่เรื่อยล่ะเนาะ
ฉันเองก็คือแม่จันทา มีลูกสาวคือนางอัว ตอนนี้ฉันได้ยินข่าวว่าขูลู่น่ะมันมารักชอบพ่อกับนางอัวลูกสาวของฉันแต่ว่าฉันบ่มักฉันบ่มีวันยอมมันฉันสั่งแม่มันอีจันท่าเสียวเก่าเก่าก่อยน่ะนะมันเป็นคนขี่ทีตัว คนที่ฉันหมายตาไปเป็นลูกเขยของฉันมีคนเดียวเท่านั้นคือท้าวขุนล่างมหาเศรษฐีแห่งเมืองกาย เมื่อนี้ท้าวขุนล่างได้พัดนัดว่า สิยกขบวนขันหมากมาสู่ขอลูกสาวของฉันแต่นางอ้วนยังไม่ทันได้รู้เรื่องอยู่ อ้วเอ้ยอ้ว ออกมาหาแม่ดูดู
นางเอก
นางเอกก่อน
เสียงดี หุ่นต้องงาม
หุ่นดี
ว่านั่งตอมใจเศร้า
โศกมาแต่บาป
ทนเหงากะตันถูกลูกบ่ต้องแต่คือไข่บ่ใส่ยา
สุดยอด
ฟ้าจะเป็นปวงบ้าน
หุ่นต้อง
แม่หายดาโฉย่อมตายใจนั่งหมายขู่รู้ผู้นั่งหวังรวม ตอนนี้นอนในห้องได้ยินเสียงแม่เรียกด่วน เปิดประตูป้องกว้างกว้างขั้นเปิดน้อยยานมันหนี ว่ามาแล้ว
ว่าสมกูย่อง
เดี๋ยว อันเจ้าเป็นผู้ใดก่อน
อัว
นางเอก
ผู้ใดก่อนนะ
นางอัว
นาง ฉันกูอยู่สีชมพูกูบ่จ้างเด้อเล่นเรื่องนี้
เห็ดปวกเน่า
ปาดอัวแต่เบิ่งปากอัวดู ฉันปากอ้วกเป็นจังสี่กูสิบ่กินหมอกหอยก้อยเชอรี่จ้าเถื่อเลย
ถ่ายโลด แม่จ๋าอุ้ย
เว้ย ว่าเสียงคือเป็นจังสัน
อ๋ออ้วปินวัด
โอ้ฝนตก <laughs> ว่าไรเด้ลูกต้องเสียงเพราะๆเป็นนางเอก
แม่จ๋า
เออ
เรียกว่ามามื่อนี้แม่ไม่เรียงแล้วใดเปิดจงไขว่าจีต่อนางอะพ่อดูเดือด
คือจังสี่ดอกลูกเอ้ยมือนี่
แม่เพิ่นไปเห็นหน้าไปทางนา
ถ้า เอ้ โอ้ยมันยางยากแท้เนาะ เอาอย่าไป จาดเพิ่นได้ดอกเพิ่นสิไหลให้
อย่าไปใกล้เด้อตอดเธอได้หัน
ว่าเอ้ย
ค่ะ
มือนี่ท้าวขุนล่างมหาเศรษฐีแห่งเมืองไก่เพิ่นสิยกขบวนขันหมากมาสู่ขอลูกสาวของแม่แม่จึงอยากให้นางอัวลูกสาวของแม่เนี่ย ยิ้มหวานๆแต่งตัวสวยๆไว้ต้อนรับขบวนขันหมาก
ต้อนรับจังไรจะบอกหลายเช่นแล้วว่าอ้วมาขู่ร่วมอะไรมาขู่ล้างเลยล่ะ
แม่ก็ยังว่าแม่บอกไว้เธอแล้วว่าให้มาขู่ลูกว่าให้มาขู่ลูก
จะมาคืนเสียงแล้วแม่ตบปากแตกเลย ห่วย
ปาด
อีอัวอีอัว อีปอบต่ำใส่มึงอันนั้นแม่มึงนะมึงสิไปตบเราจากอีผากีมึง
อ๋อ
ง่วผู้ใดหลุด
แม่จ๋าว่าบ่มาขุนล้างว่ามาขุรู้ว่าบ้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 าและบ่อาว
เอาก็ยังว่าให้เอาขุนล่างก่อนครั้งพ่อมาขู่ลูก
อ๋อแม่ขุนล่าง
ห่วยเราคือบ่ขึ้นมา
เอาขุนล่างมาและเตียงนะ
ในตอนนั้นคนล่างเท้าก็เดินทางมาหอดพี่น้องเอ้ยคิดหอดอัวจนนอนหลีอยู่บ่เป็นซะแล้ว
จังหวะจังสี่นี่แม่ ปักจังสี่
ว่าลืม
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
กิริยามารยาท ช่าง โอ้ยโล
ป้าเดี๋ยวให้ข่อยถามแม่นผู้ใดก่อนนี่
อันนี้ละเท่าคุณล่าง
ร่างแม่อย่างว่าคือจิปูมเนี่ยเทพแท้
ปาดขุนลังวะตี
ว่ามันใครมดแดงบดนี้
ปาดมาคือเท ปุ้ยเหลื่อมว่ามันด้ามมีด ปุ้ยคือคักคือแน่
เชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาร่วมกันปิดทองฝังลูกนิมิตนะโยมนะ
โอ้ ยอันนี้งานลอยกระทง ว่าแม่ลูกนิมิต
ลูกหยังสั่น
ผู้ชายหัวเสียก
อุ้ย อย่าว่าจังสันอุ้ยคุณลูกกะรอนั่งอัวกะสวยช่างเหมาะสมกันเหลือเกินผู้หายคือกันนั่นละ คุณลูกเอ้ยไปบอกกับน้องเด้อลูกละแม่สิค่อยรุ่น
อ้วนั้น
เฮ้ยแกว่งขวนวันในร่างแก
โอ้ยกูตื่นอีกแล้วล่ะ
พี่ขุนล้างฝันพ่อน้องจนผมโลนเป็ดจุกจุก
บักปอบเอ้ยขี้แตกผงชูรสไหลกับว่าโลด
คนอีหยังสร้างมางามว่ามันกินนลีน้อย
มันจะเป็นบ่มีตา
แขนสวยตัวสวยแอวกิ้ว
ว่าเป็นดวง
คิ้วขาดโค้งงามหล่นกลัวคน ปัดนางหยับยางยายว่าเป็นรถติดตก
จักว่าจังใด
เดินน้วยนายว่าเป็นรถหนักอ่อย
หนักกว่าเก่าอีกบาท
มาว่าคือแท้
อ้วนางเอ๋ย
อีตายจี
พี่ขุนล้างอยากหยับสวนมอนมาสอนสวนหมี
แต่ว่าแม่มันกี่ผลหัวตะลิ้นเศร้ากูอีข้านเสียงานน่ะ
อยากหยับสวนหมากมีมาสอนหมากทุเรียนแท้แล้ว
เอาลงไปสมันเหม็นโฮมกันอยู่นี่
สิแตกแม่มันได้บ่
แต่กินบักมีบักทุเรียนแบบนี้ เฮ้ย โอ้คนอะไรหัวเสียก บ่เบิงข่าวนางฟ้ากับคนหัวเสียก เขาสวยออก
ไว้ออกไปใส่
สวยออกนี้มืด
คำแรกกับหัวเสียกสองคำกับหัวเสียกเบ้าคือป่านจากของงามคักเนาะเฮ็ดอ้วรู้ว่าเป็นผักลวกอยู่โลด
อาจารย์เขาจะชื่อว่าปะคะ
ฉันบ่งึดนะคะฉันไปหาลุงพลผุ่นหม่องฉันสิเด่นเอ็มวีเตาง้อยผุ่นเชอะ
อีปอบเอ้ยเขาฝังใช้ภูเหล็กไฟเนี่ยก็ใครเนาะ
จังไดมึงจะกล้าเว้าเอ็มวี โอ้ยอีหมูแม่จาม
ว่า ขุนล่างคือแตกสาว
น้ำปลามาทำผัวเลยแม่
โอ้ย ว่าเอ้ย ในเมื่อขุนล่างก็แตกสาวแล้วต่อไปนี้แม่สิว่าขัดขวางความรักของอัวอัวสิมักไผแม่ก็บ่ว่าหรือสิเอากับลูกขูลูแม่ก็บ่ห้ามแม่ย่านลูกสาวแม่บ่ได้ผัว
ขอบคุณค่ะ
ตามสบายเลยลูก
ตายละ
กูบ่สวงอีอัวหลายเดี๋ยวนี้
แม่บอกจิตกันความรักของอัว สาธุเมมือจังสีล่มจ่าล่มหายจะไปซาวาบอกพี่กูรู้ว่าข้องคณิหาทุกวันแรงเต่าแน่แม่
ในตอนนั้น
ว่ายกบจินตะเวน
ท้าวขูลู่กะออกทาง13วันจังมาหอดพี่น้องเอ้ย มากะขี้บ่เป็น เกวียนกะขี้บ่ได้ ขูลู่เท้ายางเอา นางสนมตามผู้เดียวในตอนนี้
โอ้ย
แม่นไผเด้อบาทนี่ เอา
นางสนมคะ
เพคะ
โอ้ยเมียหมอเมีย
คอยก็ได้เล่นเร็วตี
<laughs> เป็นนางสนมค่ะ
โอ้ยสวงเนี่ยบาทนี่ได้
ไปถามเขาดูมันผู้ชายเมืองใดมาเมืองครับค่ะ
อันมันเจ้าเป็นผู้ใดมาเพคะ
กูรู้ครับ
ครูลูกมึงจะได้ขึ้นมาสภาพนี่บาทนี่อันนี้ครูลูกวะตี โอ้ยแล้วนั้นเป็นผู้ใดหัน
นางพยาบาล
ได้ยืนเบิ่งกันนะนางพยาบาล โอ้ยนางพยาบาลมันยังมาคือโคอยู่ตีแท้
หางแข้งรถใจถังตัวน่ะ
กูมาขึ้นยากตอนที่แท่งยากระสิ
สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นปุ่นเนี่ย
ปะ อันมันหยังก็นี่
พวกน้ำเกียร์
ขวดน้ำเกลือ
เดินขน่อย
โอ้ยกันขวดน้ำเกลือเพื่อสีชมพูไงไปนี่กูสิบ่ป่วย สิบ่ป่วย
เขาเป็นอย่างนั่งสนมเขาเป็นไผ่
กูรู้
ฮะ
โอ้ยเมียหมอ
กูรู้มา
อุยตายละ
คอยว่าป่วยคักคัก
พี่กูรู้นี่
ครับ
อิลีบ่
Yes sir
โอ้ my god
ป่วยแน่นอน
กูรู้จ๋า30 ปีจังเห็นหน้าบาดพี่กลับขึ้นมาจนเจ้าคือเป็นตัง สั่งมาเป็นอย่างนี้จนนั่งอ้วพิศวง
ว่าส่งใดดอก
อ้วนนางเอ้ย ไอ้คุรู้ซึมเศร้าพอเบาหวานมันแดก
นั่นเห็นบ่แม่นควบกูขึ้นอีหลีกันกูซื้อเลขบางหันมันคือบ่คิ้ว
โอ้ยเมียแม่
มาหลายแถวเบาหวาน
พองความดันแทรกซ้อนตัวไอ้จังจอยส้มดอกอ้ว
พี่ลูจ๋า
โอ้ย
ถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกว่าพ่อหามืออ้วคิดว่าพี่คงตาย ฟ้าลงหินแน่นหนีไปเร็วๆอ้วย่านสายใช้เฮียนอ้ว ส่วนผู้เฒ่ากุยข้าววัวขี้เดือด ส่วนผู้บาสำน้อยถึงเหม็นตึมกะว่าหอมรัวลงนี่เนี่ยว่าจะไปเอาเงินกัน
เอาว่ามีรางวัลขางเคียงเนี่ยตี
เดี๋ยว ให้มันคูกันเด้อ
เอ้ย
โอ้ยอันผู้ให้จะเป็นบ่มีตาเนาะ
ฝนตกบ่ตัวฟ้าเทวดาหำขาดเด้อ
กันไอ้
มาอยู่คำอยู่มือแท้
ยับเอากัน
โอ
อี้อัว
อะ
เรื่องนี้ระวังขูลู่นั่งอัวต้องหักกันแพงกันจังไหนมึงจังไรสิไล่เขาออกจากเฮือนบาดนี่
ไว้ ไผจะกล้าหักหลักครูรูปเป็นเบาหวานวะนี่แหม่ โลกให้เป็นผัวย้ายโลด ไปพักกันไปจับบัตรคิวอยู่โรงพยาบาลบุญบ่ายสองเขาได้ยา
น้องอัว
บ่เอาดอกข่อยบ่ถือกับหมอ
เว่าอยู่นี่อีหลาบ่ฮักอ้ายแล้วตี
เอ้ยจะมาถอว่าเท่าก็แม่มึงผุน อีแม่เอ้ย
เอาไอ้เนี่ย
เอา
บ้า
เต็ง
มันไปให้คอยเนี่ย
เต็งเอาไอ้เนี่ยเต็งโอ้
เอาไปทางเอือนอย่ามาทางพี่แต่หมอกับว่าถือขี้กูแล้วนี้
ยเมียบาทหมอเมียบาท
อย่ามาใกล้กู
นางสนม
เพคะ
คุณล่างก็เป็นกระเทยคุณรู้ก็เป็นเบาหวาน ว่าจะผูกคอตาย
ว่าจะผูกคอตาย กูบ่ง่วผู้ใดรู้เดียวนี่
ค่ะ
อยากเห็นฉากนี้ฉากผูกคอตายจะต้องมีโศกก้อนผูก
ว่ายืมไหมหรือพาเขามาผูกคอตายเนี่ย
อะไรมึงคือบ่เตรียมมาบาทนี่
คอยจีคงจำว่าคอยจะได้ตายฉากนี้ <laughs> ปกติตอนที่แจ้งค่อยผูกคอตายเนาะตอนบ่ได้กันก็ผูรู้เป็นเบาหวานแบบนี้เขามาดูแม่มโดนแล้ว
ปอบมึงเอ้ยอาจจะเปลี่ยนเรื่องเล่นก็บ่บอกกูเพราะครับ กูคือมาศูนย์แท้ เอานี่เอาไปหูจักเตรียมไหมนี่นี่
โอ้ยจะมาแรงน้ำใจให้ก็ให้บ่มวนให้ ไฟสายมีบ่คะ
โอ้ย แล้วมึงเสียไปแม่มึงหยังไฟสายบาทนี่
แปดป้าหกกระดอกกระเดียยันงูโขบ
ปอบทางซีดมึงเอ้ยพองผูกข้อตายพองญาติงูขบ
แต่ละต้นกวงป้าจวงอยู่ทางไหน
ใส่ละต้นจันจวง ให้คอยที่เพิ่น จ้า ขอบ เอวลันปัด
เท่าป่านนี้ยังสิบอกให้เอาลั่นปัด ให้ผู้สวยจังเสีย
เอาแต่แห้งสียางกับบ่มีเอวลันปัดลันปัดลันปัด มาละ
เอาคอยว่าเตียนคอยอีกแม่
จ้าจ้าจ้า มีคนบอกเจ้าว่าเจ้าคือดาวบันดอนให้ ก็มันใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่
ดาวมันโอ้ย
เอาไปจับอีหยังมากกันแล้ววะ
อุ้ยตายที่ต้นน้อยแท้
เอา มันต้นอีหยังก่อนนี่
ต้นจวง
ไอ้ต้นจวงจันแม่มึงจังได้มึงก็จังไม่ขันเหลากูเทบาทนี่ ปอบทางสิ้นมึงเอ้ย
เขาสมมติ
เอาสมมุติ
ว่าจะผูกคอตายแล้วนะ ว่าจะสูกแล้วนะ
จ้าโอ้ยอยากเห็นฉากนี่
เด็กพระดาวใกล้น้อยตอนแม่เมื่อนอนจันทร์จรตกลาบลงผิวมัน
ฉากนี่แหละมักหลาย
เล่ไหลกองเวลาไก่หุงพระทุมลาวเห็นหูปองคา
รับดี
น้ำหมอกแก้มน้ำข้าวว่าเจียมเสียมตุนไว้ได้ดุนดังนั่งสวรรค์ฟ้า มาถึงตุนจวงจันแล้วก็นั่งก้มกราบายไปน้มนิ้วก้าวโคย
ไม่ยังบาด้
โอ มากจวงคือมากไงแท้
ปาด
ว่าจะว่าประนมอยู่กาวอนคนเรื่อยๆเห็นพอดี
อันมันปลูกแต่โดนปันไดนอคือออกหน่วยไว้แท้นะ
ยายคอยมาผูกคอตายดอกสักคอยจะกินตอนมันหล่น แก้วแม่นี่เอ้ยครับ
เฮ้ ย อีปอบมึงเอ้ย เห็นเป็นตายานปะได้แห่งหาวใส่ อู้หูปะจะ
เล่นเล่นเล่น
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ด้วยซ้ำนี่กูไปแม่ใส่กูจะกินบังมันลุนนี่นะ
บ่คิดว่า หน่วยจวงจันทร์สีหน่วยใหญ่ปานนี่กูสีเศร้าปลูกบักฮุงเลยกูสีตามแมงหน่วยจวงจันทร์นี่นะ
นี่นะ เขาจีบุข้าตาย โอ้ย โอ้ยคุยโอ้
อีปอบมึงเอ้ยจะแม่นมึงดวงเนาะ
ไว้หนีไปทั้งอื่นนั่นนี่เนาะ
บางนั้นก็ยืนเฉย
อย่างเอ้ยสาธุสอนให้ผายปวดปากทุกว่าจากล่าสังขารจากเมื่อเมืองฟ้า สาขาตนจวงจันในสมเพศให้เจ้าของเข้ากินกินซาคน ผิวง่ายชุ่มตายถิงอยู่ให้เจ้าของงาไม่ไม่กินกินซาคนแน่ตอน พระจวาท่านมันจวงจันกองลงมาว่ากระเจ้ามือดึง กองจับเอาไว้
ลูกพ่อตายบ่อายเว้า เน่าหลงมักเมียเขา
ไม่ยังอีกบาท
มันอุกเอา ในใจเอพี
มึงยังอีก มึงมันยังอีกมึงสีเศร้าบ่เศร้ามึงสีหนีบ่
โอ้ยนอนางความมาโคนมันวนมาหามองน้อง
มึงสีเศร้าบ่เศร้า มึงสีเศร้าบ่เศร้าฮะ มึงพูดอยู่ตัวว่ากูบ่มัก
อีปอบไปอยู่ขึ้นเดียวมาห่าวเถอะ ให้ไม่ได้เพราะสีงั้นเลยกูอยากมึงนอนหมูผู้เมาหลอกอยู่ใต้ห้านน่ะ
จ้างสองมึงเหรียญพัน
ว่าใส่เราย้าย
โอ้ยอีภากีนี่ก็ได้
ฮะ
จากกันจากกัน
โอ้ ว่ากระเซ้ามือจับกองดึงเอาไว้ ไม่ข้ามคลองข้อตูและกระผูกเอิ้นทั้งทำน้ำจะได้จากกะ
เอาแม่นหยังอีกบาทนี่
ปอบเอ้ยป่านที่เป็ดไปเข่งเอารถ โอ้ตาย
เอาแม่นหยังอีก
โอ้ยเดี๋ยว
มึงกะดึงเล่าแห้งโพดมึงเห็นบ่เห็นบ่ลมออกท้องอักอักอยู่น่ะมึงเห็นบ่
ปักปอบเอ้ยใจกูยายก่อนแน่กูรู้ไม่ได้เตรียมตัว รถชิ้นปื้มปืนหนึ่งหัว
เอา
ให้กูยายก่อนก้อนแหม
มึงบ่ได้ซ้อมมาจักเถื่อติ มึงมีสมองบ่มีหัวเบียคันหูซื่อๆหัน มึงอย่าคิดว่าหน้ามึงคายลุงพ้นกูว่าอ่อนซ้อน นะจะบอกให้
ตายไหมแม่ บักลา ให้แม่ยายก่อนนะว่าพูดน่ะ ให้บอกว่าพ่อตะว่าทำนั้นจวงจันก็เลยดีดพูดไม่ค่อยดีดมันจะดีดซุ่มซี่ซุ่มหาปากคาเมือง
นั่นละ นั่นละมองมัน
กูไม่ได้เตรียมตัวอย่ามันกูตาย ป๊าดปั่นไปไปเข็งถือเบ็ดไปบับ
ป่วยปันไดกูกับบ่ไปทันขวดน้ำเกลือง่ายปานนี่
กูรู้เอ้ยว่าตายก่อนเกี่ยวปีกับแค้นได้หลาย พี่ตายรุ่นให้กองกับข้องเฮาจังไปย้อนยองเฮาจังไปย้อนยองเพ่งฟ้าย้อนใช้กัน พ่อตะวันสำนันจวงจันก็เลยดี พระตะวันทำนั้นจวงจันก็เลยดี จวงจันจวงจันก็เลยดี ไม่ได้แดกกูหรอก ว่าเล็กใจขาดจ้อยแขนหอยอยู่งาจวงในยามนั้น
เอาสวดเห็นนางวัวเนี่ย
นี่มองตัวบักฮามึงจื้อไว้เรียนมือรุ่นมึงจะรักชิดกูที่คว้ากูเช่นตายเด้
แมน
เออมา
จะแมนบ่หูจัก เพราะแต่ว่าเท่านั้นตุนจวงจันก็เลยดีด
โอ้ย
โอ้ย
อีปอบนี่มันจบแล้ว
เอาก็อารมณ์จิตพัดเนาะเพราะแต่ว่าเท่านั้นตุนจวงจันก็เลยดีด
อะไร มันแก้คักแก้เนี่ย
เจ้ายันคอยตี
ผ่านพ้นกันไปครับสำหรับทางด้านทีมงานตลกครับที่สรรสร้างมาฝากแฟนเพลงพี่น้องครับคำพูดวาจาใดที่ไม่สุภาพครับยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยแฟนเพลงพี่น้องไว้ด้วยครับชมเพื่อความบันเทิงความสนุกความสนานครับและนี่คือคอนเสิร์ตหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นครับโดยอาจารย์สมานนาสำแดงครับและกับผู้ที่สืบทอดเกียรตินาล่มสืบสานต่อกองงานศิลป์ครับศิลปินคนอีสานบ้านเฮานะครับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานครับพระเอกหนุ่มในตาซึ้งหนึ่งรุ่งทิวาครับวันนี้มาพร้อมกับชาวคณะครับพระเอกหนุ่มนางเอกสาวพร้อมด้วยโคศกดาวตลกครับน้องนางแดนเซอร์ครบขันสุดยอดความบันเทิงเพื่อมหาชนผลงานระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ36 ปีแล้วพี่น้องครับยืนหยัดรับใส่แฟนเพลงพี่น้องขอบคุณไปทั้งท่านนายกบรรจงพร้อมทีมงานนะครับแถวการลูกหลานครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันสูงเกียรติครับงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปีของพี่น้องชาวอำเภอสีชมพูพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นพี่น้องบ้านไกลเลี่ยงเคียงครับที่มาร่วมบุญร่วมงานในค่ำคืนมื้อนี้พี่น้องที่นะครับบริจาคกันมา นะครับเพื่อซอยนะครับทางมูลนิธินะครับขอให้พี่น้องมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการครับคิดขึ้นให้ได้เงินนะครับคิดท่องให้ในท่องกับพระรักษาเทวดาคุ้มครองสู้ขู่สู่คนกันแล้วกันนะครับขอบคุณไปยังเครื่องดื่ม M150 จากบริษัทโอสถสภาจำกัดครับฝากแฟนเพลงไว้เนนะครับสูตรใหม่กระชายดำผสมน้ำผึ้งมีจำหน่ายนะครับพี่น้องครับตามร้านค้าหรือตู้แซนะครับไก่บ้านทันนะครับฝากพี่ฝากน้องผู้ร่วมเดินทางเคียงข้างกับหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับร่วมเดินทางนะครับในฤดูกาลนี้ครับพี่น้องมีบุญมีงานครับเอิญใส่ลูกหลานทีมงานใดนะครับในราคามิตรภาพราคายุติธรรมฝากพี่ฝากน้องบ่ไกลบ่ไกลพี่น้องนะครับสำนักงานอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับติดต่อขอนำบัตรนะครับสอบถามราคาว่าจ้างช่องนี้กะมีนะครับวันว่างนะครับให้เจ้าภาพใหญ่ใจศรัทธานะครับให้โอกาสลูกหลานไปซอยในการในงานของท่านนะครับติดต่อกับหัวหน้ากันได้ครับ หลังเวทีนะครับเป็นกันเองนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับขอบคุณไร้ แรงใจนะครับพี่น้องจากศรีบุญเรื่องเนนะครับพี่น้องหลายๆสถานที่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องแฟนเพลงมีความสุขครับกับการชมหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นครับมื่อนี้ขอเสนอนิทานในทองเรื่องนะครับลูกผู้ใหญ่หาบหน้าลูกผู้ละหาบคุณครับจากปลายปรากาของอาจารย์จักรินทร์ไกรลาศการแสดงช่วงใดนะครับที่บ่ตึกอกตึกใจพี่ตึกใจน้องครับขอกราบประทานอภัยพี่น้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันเด้อชมเพื่อความบันเทิงนะครับความสนุกความสนานกัน